คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมนทการผ้ารวยและแม่น้อยผ้ารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดจะพามาตามตัวเลขแนวทางจากเซียนซาอุนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของเซียนซาอุเข่าสามโตเลยนะคะสามตัวแตกนะคะแปดศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ กับบางคนก็อาจจะทักมาว่าเข่า อีหลีบอคือบ่เห็นเนาะค่ะ เพราะว่านี่นะคะเป็นเลขเป็นเลขสถิติงวดก่อนแต่ว่าจะอยู่ในช่องแม่น้อยผ้ารวยที่ลงคลิปไปนะคะ คนกับมอเบิงหลายเนาะค่ะคนเบิงประมาณเก้าร้อยนะคะเก้าร้อยกว่ากว่าครั้งนะคะ อาจจะ บ่เห็นนะคะ เพราะว่าเซียนซาอุเพิ่นกับ จะลงประจำเลยนะคะ จะอยู่ประจำในช่องแม่น้อยพารวยนะคะ นี่เนาะค่ะแปด ศูนย์เจ็ดเข่าสามตัวแตกเลยนะคะ วันที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะมา ตามต่อตัวเลขของเซียนซาอุน้ำกันนะคะ ว่าเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้เนาะค่ะตอนนี้เซียนซาอุเพิ่นก็อยู่ในสายนะคะ กับแอดมินแล้วนะคะ เซียนซาอุสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้าไปไทยแอดมนตการ โชคมันบ่เมื่อวานนี่ไหมคือเงียบแท้
ก็ได้ได้อยู่จ้าได้สองโตได้ศูนย์เจ็ดมักเลขศูนย์เจ็ดสามโตมักห้าศูนย์เจ็ดจ้า ก็เลยได้แต่สองโต
บดว่าแอด อ่า
คือได้ยินข่าวว่า
แอดมินมันมันกันทุกคนว่า
ได้ยินข่าวว่าของเซียนซาอุล้านแตกที่ค่ะเกือบสองล้านเห็นเพิ่นนั่น
เออถือ
เห็นเพิ่นอันทักมา
อยู่ มีมีถือมีถืออายุ
เป็น เอฟ ซี ที่ตามเซียนซาอุตลอดเนาะค่ะเพิ่น
เอฟซี ตามเซียนซาอุตลอดแมนแมนแมน
เพิ่นเกิดเพิ่นก็แตกสามตัวเพราะว่าสามตัวให้มาสามคู่ ให้ให้มาสามหางเนาะค่ะ
เออ ให้สามสุดทันละสามหางนั่นละ
ให้ ให้มาสามศูนย์มาสามศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็หาศูนย์สามตรงๆแบบบ่ได้กลับ
แมน ต้องกลับโตเน้นโตมากทำโตเน้นให้อีกต่างหากเอาตรงๆ
ค่ะ
เอาเอามาลุ้นกันงวดวันที่หนึ่งนี่ละ ที่ว่าจังใดกับมาลุ้นกันงวดนี้อีกต่อเอาจดตามเด้อเอาที่ได้เอาจดเลขเด่นไว้ก่อนเด้อ
กับ ค่ะ ค่ะ
เลขเด่น เจ็ดศูนย์สาม
ค่ะเลขเด่นเจ็ดศูนย์สามค่ะ
เจ็ดศูนย์สาม อ่าเลขติดบน หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดค่ะ
บนเขียนว่าเลขติดบนพร้อมเด้อ
จ้า
เอาสองตัวบนสองตัวบน แปดสาม แปดห้า หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด
แปดสาม แปดห้า
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดแล้วก็
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เอาเน้นให้พร้อมเด้อแปดสามกับหนึ่งแปดเด้อขีดเส้นใต้เลยวงกลมไปรถเด้อแอดมินตัวนี้ล่ะเน้นให้พร้อม ไป ที่เดียวไป โอเคเลยนะ
ค่ะ
เอาสามสามตัวบน
สามตัวบน
ห้าแปดสาม ห้าหนึ่งแปด
ห้าแปดสาม
เก้าหนึ่งแปดห้าแปดสาม
ห้าหนึ่งแปดแล้ว
ห้าแปด เก้าหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปด
เก้า
ไอตัวเน้นกะ ห้าแปดสามกับห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดสามกับ
ไอสองชุด ห้าแปดหนึ่งห้าแปดสามกับห้าแปดหนึ่ง ตัวเน้นให้นะแต่ว่าตัวร่องกะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปด
ค่ะ
แต่ว่า เส้นสมุดเน้นเลขงวดนี้ มีแต่แปด
เน้นแปดเนาะค่ะ
มีแต่แปด
กาจับง่ายๆก็คือน่าจะวิ่งแปดได้เลยแม่นบ่ค่ะวิ่งรูดแปด
อ่า ถูกต้องถูกต้องวิ่งรูดแปดเพราะว่ามันเลขมันติด เลขติดเอาเลขติดเด้
ค่ะ
เอ๊ะญาติมันว่าสิลงล่างเลยเอามาลงล่างเลย สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
เจ็ดสองสี่สอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสี่สอง
สี่สองค่ะ
ศูนย์สามศูนย์ห้า
ค่ะ มีสี่หาง
นี่เป็น ที่หางสี่สุดแต่ว่าเน้นให้กับเจ็ดสองกับศูนย์ห้าเด้อ เอฟ ซี
โอ้ศูนย์หางวดบางหนึ่งดังคัก
มันจะมางวดนี้ละ จะมางวดนี้ละเลขศูนย์ห้านะ
เพราะว่างวดบางหนึ่งมาแห้งค่ะก็คือศูนย์หาเนาะค่ะ เซียนซาอุวามันจะมางวดนี้แม่นบ่ค่ะ
อ่ะมางวดนี้ละ แต่ว่า เลข ของเทียนเศร้าเพราะมันเข่าอยู่แต่ว่าเลขล่างนี่บอกไว้ก่อนเนี่ย เฮ็ดล่างเป็นล่างบนนั่นแหละมันมันโดยมากมันอยากสลับขึ้นบนมั่งนะ
อ๋อ
เลขล่างนะ
จ้า
และต้องบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนพิจารณาเอาเอง
แต่
เอ่อ
ตามตามที่เบิงที่เซียนซาอุให้มาเนาะค่ะสองตัวบนก็มีสี่คู่สองตัวล่างก็จะมีอยู่สี่คู่ถ้าอยากให้ชัวร์เนาะค่ะเซียนซาอุก็จะเป็นเลขแปดคู่ขันซื้อทั้งบนทั้งล่างไว้เลยกะ
แม่น
ก็สิพลาดหน่อยเนาะค่ะ
ปฏิพาทหน่อยแต่ว่าให้เล่นบ่ได้เอาซ้ำนั่นละซ้ำนี่ละบ่ต้องไปร่วมกันดอก
แต่ก็ให้เน้นเนาะค่ะ
ล่างเป็นล่าง เน้น
ก็ ถ้าเซียนซาอูให้สองตัวบนจังสีแม่นบ่ค่ะก็ให้เน้นบนแต่ว่าก็กันล่างไว้หน่อยนึงกันทุนไว้เนาะค่ะ
เออกันทุนไว้กันทุนไว้ถูกต้องถ้างวดที่แล้วมาเดเซียนซาอุเพิ่นเล่น มันสิหน่อยเลย เลขเก้าหกซื้อบ่กลับนะ
งวด
ซื้อหกเก้า
ซื้อหก
ซื้อหกเก้าตก
อ๋อ
สองหมื่นพอได้ตก
งวดหวยออกงวดงวดนั่นงวดที่ออกเก้าหกหนึ่งเก้าหกเซียนซาอุซื้อแตะหกเก้าบ่กลับแม่นบ่ค่ะ
ซื้อสอง บ่บ่บ่กลับเลยซื้อสอง ตัวเดียวนี่ตรงตรงฟันตรงตรงบ่กลับ
ค่ะ
ว่าบ่ต้องกลับดอกเพราะว่าเลขแบบแบบนี้ละตรงตรงนี่ละมากเว้นที่ละซื้อตัวนี้ละว่าบ่กลับ
ค่ะ
ได้หัวขวนกันอยู่ก็ย่ายน้อยนั่นนะ
<laughs>
เลขมันต้องไปถือเด้ถือเด้มันว่าบ่ถือเด้ถือ
ถึกถึกแต่ว่าแห่งบ่กลับเนาะค่ะ
เออบอกว่า แม่น เลขอะมันถือตัวแห่งบ่กลับเลขบ่หลายหางซ้ำนะประมาทเกินไปนะ
ค่ะ
ก็ได้มาดูได้อยู่สองงวดสามงวดผ่านมาก็ได้อยู่เด้
ค่ะ
ไม่ได้หลายเลยที่จะก็ได้แค่ละสี่หมื่นห้าหมื่นแสนกว่าบาทหนึ่งมันก็บ่พอสิได้ไปนะมาหลังนะ
ค่ะ
เอาเลขเลขเลขเอาลงให้ เอฟ ซี ยังหาตัว ว่า เอฟ ซี ขาประจำเพิ่นจะได้อยู่ได้เลขหาตัว
เลขห้าโตวบ่คะ
บ่ให้ฮอด ว่าเออบ่ให้ฮอดหกตัวดอกเจ็ดศูนย์สาม
เลขห้าตัว
เจ็ดศูนย์สามตั้งละ
เลขห้าตัวนี้มา
เลขหาตัวเจ็ด
มามาแน่นอนแม่นบ่ค่ะ
มาแน่นอนแน่นอนตัวมันก็ติดกับเลขเด่นนั่นแหละมาแน่นอนสองตัว
ห้าตัวมาแน่นอนสองตัว
เออเจ็ดศูนย์สามสี่ห้าเอาเจ็ดศูนย์สามตั้งกับประกอบสี่ห้าเนี่ยไปกับประกบก็
ค่ะ
เลขสี่ผสมเอาดอก
เจ็ด
ก็
ศูนย์
นี่ละเลข
สามแล้วก็สี่ห้าอยู่ข้างล่างแม่นบ่ค่ะ
ต้องถูกต้องนี่ละตัวเพราะว่าเจ็ดศูนย์สามตัวยืน ก็
อืม
เอฟ ซี ก็อย่าเผลอเด้อเจ็ดศูนย์สามนั่นคัดใส่กันไปพร้อมแน่ละเชื่อเกือบมันออกเจ็ดศูนย์สามตรงๆมาได้ห้องน้ำมันเด้
บาง
บ่บัตรได้ดินนี่สิ
บางเที่ยมาน้ำกันกอดข้อกันมาเลยติจ้า
แมนคือเล่าเมื่อวานเด้ก็ยังออกเด้เด่นหกเก้าสองมันยังออกตรงๆเลยเด้เลขเล่าก็ได้
ค่ะอัน
เลขมัน
ชุดชุดเดี๋ยวค่ะเซียนซาอุบางคนเพิ่นเขามาติดตามใหม่เนาะค่ะเพิ่นเขามาเบิ่งใหม่นะคะเลขห้าตัวนี้เลขห้าตัวมาแน่นอนสองตัวแม่นบ่ค่ะ
สองตัวล่างสองตัวล่างโดยมากจะไปล่าง
อ๋อส่วนส่วนส่วนมากจะมาสองตัวล่างก็คือจับจับเป็นเจ็ดสี่เพราะว่าเจ็ดศูนย์สามนี่จะเป็นตัวเด่นส่วนสี่กับห้าจะเป็นตัวมาประกบแม่นบ่ค่ะ
เข้าล่าง เออ แมนถูกต้องบางครั้งมันได้เข้าสามตัวเด้เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสามห้าเสียหรือว่า
อ๋อค่ะ
สี่ เจ็ดสามสี่มันที่เข้าฮอดสามตัวได้บางครั้งปีนี้เข้ามาแล้วสี่ครั้งเอาได้นี่
ค่ะ
เลขขาตัวนี้เอาสามตัวนะก็ได้พูดสองสองสองตัว
ก็ให้ ค่ะ
ตัวตัวบน
ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิงเพิ่นเบิงเลขหลักเลขมาประกบนำเนาะค่ะคันบ่มักตัวที่เซียนซาอุจับคู่ให้แม่นบ่ค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่ง แมนกับจับกับพลาดอยู่ดอกแต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งผู้เพิ่น จะได้กับเมียนนะเพราะว่า
ค่ะเพราะว่า
เพิ่นไปประจับเอา
ค่ะบางคนเพิ่นก็เพิ่น
หาหลายท่านหลายจานมาเบิ่ง
ค่ะบางคนเพิ่นคำนวณเพิ่นก็คำนวณเป็นเพิ่นก็สิไปเบิ่งใส่กับสูตรของเพิ่นมาจับใส่กันเนาะค่ะต้องหาหลายๆทางมาใส่กันเพื่อที่จะให้มันแม่นยำที่สุดแม่นบ่ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ บางคนเพิ่น
แต่ว่างวดนี้เออแมนงวดนี้นะ
ค่ะ
เลขดีมาแห้งที่สุดแปดเด้งวดนี้แปด แปดล่องศูนย์เด้เลขที่มาแห้งที่สุดงวดนี้นะคือว่าแปด
แปดนี่มาแรงสุด
ล่องศูนย์
แม่นบ่ค่ะ
มาแรงสุดบอกไว้ก่อนเลยแอดมินแต่ไปพ่อเลขสิบแปดหรือว่า มักตรงไหนก็จัดไปเลยเลขกันนั่นนะเลขกัน รัฐบาลเฮ้านี่
เลขแปดมาแรงแล้วก็ศูนย์นี่ร่องแม่นบ่ค่ะ
จัดรถ แปด ศูนย์เป็นร่องศูนย์เป็นร่องแมนเพราะว่า เลข เลขมันมีครบ หกสุดได้แปดแต่ว่าพอเอาเบิดเอาแค่นี่นึงเอาแค่ จ้อๆนี่
ค่ะ
นี่ละกินจ้อๆนี่ละ แล้วก็มันมีเลขติดเลขที่ประจำ เลขกันมันไม่หลายตัวอยู่แต่ว่าคัน เอฟ ซี มี มีอาจารย์หลายๆที่เพิ่นตัดเลขออกได้นะเอาไปให้มันลดลงเหลืออยู่สิบกว่าตัวนี่ก็พอ พอได้ทุกงวดอยู่เลขมันถึกตรงๆเนาะแต่ว่าตรงเมื่อวานนี่มันวันถึกได้ทั้งบนทั้งล่างได้เมื่อวานเป็นตัวกลับ
ค่ะ แต่เมื่อวานนี่ก็
เมื่อวานนี่นะ
มาแปดศูนย์เจ็ดมาสามตัวตรงเลยบ่ได้กลับ
เอออัน บ่ได้กลับอันนี้เพราะว่าเฮ็ดออกมาหยังล่ะ อันนี้คัดสรรออกมาแล้วมันมีอีกเลขสุดหนึ่งสุดที่ว่า เพิ่นมักเลขขั้วน่ะนะ
ค่ะ
มันได้ถึงมันได้ถือตลอดเด้
อ๋อ
ถือตั้งแต่บ่ด่ะ
ของ
ศูนย์หกแปดมาบ่ด่ะ
ค่ะ
เลขสามสิบหกสุดแต่ว่ามาตัดออกเหลืออยู่สิบหกสุดสิบหกตัดออกเหลือสิบสอง มันก็ถือทุกงวดตรงๆไม่ได้กลับเนาะบ่ได้กลับนี่หมู่บ้านนี่มันเป็นเลขตัวกลับ
อ๋อ ค่ะ
เก้าสองเจ็ดศูนย์กันยังว่าหมู่บ้านนี่ถือเบิดทั้งบนทั้งล่างล่ะ มีอยู่ผู้เขาเจ้าเล่นก็มีอยู่
อ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นเลขเป็นสูตรเลขขั้วเนาะค่ะ
ว่าเลขขั้วพูดถึงว่าเลขขั้วว่า
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้อยากได้ก็
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เป็นคลิปหน้าเนาะค่ะเซียนซาอุเพื่อมี
สิเอาไปตัดก็สิ
เอฟ ซี เพิ่น
แมน
คัน เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าอยากได้เลขครัวเดี๋ยวแอดจะตามให้แต่ว่า ไอ้นี่เป็นชุดที่เซียนซาอุ เซียนซาอุตัดให้เรียบร้อยแล้วสามารถนำไปลงทุนได้เลยเนาะค่ะ
นี่ ลงทุนได้เลยจัดหนักจัดเต็มเลย
ค่ะ
นี่ละจัดเต็มเลยตามที่มากว่าหันละ ว่าสิบสี่เพิ่น มัก หลายท่านหลายจานได้เบิ่งใส่กันแต่ว่าอย่าลืมเด้อเลขเด่นบ่มีหลุดเด้อของเซียนซาอุเลขเด่น
ค่ะ
กับเลขติด เอฟ ซี โปรดสังเกตเบิ่งนะเลขมันมีอยู่สองตัวได้เจ็ดเจ็ดนี่ มันสิเป็นเจ็ดเจ็ดแปดบ่เหรอ หรือว่า
อ๋อ อ๋อเซียนซาอุว่าเด่น
หรือว่า
เด่นกับมีเจ็ดศูนย์สามแล้วนี่เลขติดบนก็ยังมีหกเจ็ดแปดก็ยังเป็นเจ็ดสองโตเนาะค่ะหรืออาจจะมา เป็นเลข
มันอาจจะมา
เจ็ดเจ็ดแปดแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
เออเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสามหรือว่า มันปนี้ไก่ของเก่าดอกเลขนะนี่ละ
ค่ะ
ของเก่านี่ละ ปูเด่นนี่ละเอามากะ คอยพิจารณา
ค่ะ
อ่า
มื้อนี้นะคะให้เซียนซาอุให้มาเป็น เป็น แนวทางต่องวดก่อน เซียนซาอุนะคะคันคันมีฝันเพิ่มเติมก็จะโทรมาบอกมาแจ้งเพิ่มเติมเนาะค่ะ
ถูกต้อง เออเอออาที่กะขั้นแม่น ใกล้ๆเมื่อที่ย่ำให้ดอกขั้นฝันดีก็สิได้โทรมาแจ้ง
ค่ะ
เอฟ ซี ดอกสิมาบอก เอฟ ซี อยู่
ค่ะ
เออบ่ปะบ่เลยดอกก็ ต้องพิจารณาเอาสุดท้ายนี่ เอฟ ซี ก็ก่อนสิลงทุนก็พิจารณาก็สิเฝ้าโดดคุกเด้อ
แต่ว่าคันเห็นหนึ่งแปดอยู่ไสให้หยิบไว้โลดแม่นบ่ค่ะอย่าฟ้าวโดดคูบแต่ว่าเห็นหนึ่งแปดอยู่แผงใดให้ฟ้าวคว้าเลยแม่นบ่
พิจารณาคัก งานหนึ่งแปดนี่เส้นซาอุนี่จัดละหนึ่งแปดนี่นะ
โอ้เซียนซาอุจัดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
มันสิอ่านก่อนเด้อ่านก่อนเด้เลขกันมันมีอยู่เลขพวกสี่แปดบ่เอาแต่ว่ามันก็มีแต่บ่ลงเอานี่ละ
ค่ะ
สิบแปดนี่ละ
ค่ะ
สิบแปดสิบแปดสิบแปดสิบเจ็ดเนี่ยเฮาเอาโลด
ค่ะ
เอาท้ายนี่ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันกันเด้องวดวันที่หนึ่งนี่ อ่ะ
ค่ะขอบคุณเซียนซาอุเด้อจ้าที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะขอบคุณค่ะ